เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซล่าเซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
เปิดใจดูก่อนลองไปดูก่อนสักคลิปนึง พี่ฮาร์ทไม่อยากขับรถยนต์ไฟฟ้าออกต่างจังหวัด
ไม่ คือเดี๋ยวก่อนเคลียร์กันก่อนว่าผมไม่ได้ ผมไม่ได้แบบว่าไม่ไอ้นี่รถไฟฟ้าเว้ย ไม่ได้ สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ยินดีพบกับ Carnest คุยกับคนใช้นะครับผม วันนี้ไม่ใช่คนใช้
อุ๊ย อ๋อ
หมายถึงว่าคนที่ใช้รถไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรามาพบปะกับคนที่ใช้รถนะครับผม เพราะว่าเนี่ยเราก็แบบว่าอยากคุยกับคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นชีวิตประจำวันมาตั้งนานแล้วนะครับผม ยืมรถน้องๆช่อง อี วี Girl นะครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
ฟังค่ะ
อายค่ะ
พวกเราเป็นช่อง อี วี Girl ช่องรีวิวรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแบบเข้าใจง่าย
อืม
เราไม่ได้พูดตาม spec sheet แต่เราจะเป็นผู้ใช้งานที่ไปลองขับลองใช้
อ่า
แล้วก็
อืม
อธิบายเป็น feeling แล้วก็พูดพวก
อืม
อืม
ข้อมูลต่างๆ ให้มันดูเข้าใจง่าย ให้คนทั่วไปที่ไม่ได้รู้เรื่องรถก็สามารถดูและเข้าใจได้
ใช่ในช่องของเราจะเน้นแบบประสบการณ์การขับรถมากกว่าแบบ
อืม อืม
feeling คนที่ยังไม่ได้ test อ่ะอืม
อืมแบบแชร์ experience มากกว่า
ใช
แชร์ประส
ใช่
่
บการณ์มากกว่า คือก็สเปคสเปคระดับหนึ่งแหละถือว่าล่ะ
ส่วนที่สำคัญก็จะพูด
ใช่
โอเค อันนี้ก็คือเป็น Tesla ที่เราใช้อยู่คือเป็น Tesla Model Y
Model Y ใช่ค่ะ เป็น Long Range
อ่า ตัวไหนอะไรมาแนะนำสเปคหน่อยครับ ที่ใช้มา
เป็น Tesla Model Y Long Range Spec ยู
อืม
เค ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ถ้าชาร์จเต็มร้อยวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ ประมาณ
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเลขที่ขึ้นนะ แต่วิ่งจริงอะไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะว่ามันคลาดเคลื่อนนิด
อืม
อืม
หน่อยจากการเหยียบของเรา อ่ะกี่
กี่ม้า
โอ้โห
ม้าวะ โอ้ กี่ม้าวะ
โอเค ผมผมขึ้นไอ้นี่ไว้ให้นะ แล้วทำไมถึงอ่าซื้อตัวเป็นตัว Model Y ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นคือเราอยากมีรถประจำช่องใช่ไหม
เราอยากมีรถประจำช่องครับ
แล้วเราเราเราอยากได้คันใหญ่ด้วย เออ ถ้าเทียบใน
อือฮึ
type เดียวกันก็จะมีคันนี้ แล้วก็มีตัว
อืม
Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ
ใช่
เออ มี Ford Mustang
อือฮึ
อืม
แล้วก็ใช่
Mark E
แล้วก็มีอะไรอีกอะ
อืม
ประมาณนี้นะนะตอนนั้น
ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ Tesla เนี่ย แบรนด์ Tesla ก็จะมีโมเดลสามใช่ไหม
อืม อือฮึ
อืม
แล้วโมเดลสามอะมันเล็กกว่า แล้วโมเดล
อืม
Y มันดูแบบอเนกประสงค์กว่า ถ้าเราจะ
ใช
อือ
ไปทำ
่
ฮึ
คอนเทนต์นอนในรถ หรือว่าจะขนของเวลาเราไปออกกองไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออ
อืม
อันนี้มันเหมาะโจเหมาะโจทย์ <laughs> มันตอบโจทย์
<laughs>
มันตอบโจทย์
เออ แล้วมันก็เหมาะกับแบบผู้หญิงสองคน เวลาไปเที่ยวทีกระเป๋าเราก็เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
อืม ใช่
Tesla มันก็เหมือนเป็นโมเดลของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะตอนนั้นเออ
อือฮึ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเทสลา
เป็นเหมือนแบบผู้นำอะไรอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่
ช่วงนั้น
เออ
ใช่
แล้วนะตอนนั้นอะไอเอ่อ Model Y อะมันเป็นคันที่มีนะตอนนั้น คือมันไม่ต้องรอรถอะพี่ฮาร์ด
อืม
อืม
เออใช่เราก็เลยเลือกเป็นคันนี้ด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นรถแบบสเปคก่อนที่สเปครถไทยแบบศูนย์ไทยจะมีศูนย์ไทยใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่
คือเพราะว่าเราแบบเหมือนว่าตอนนั้นซื้อก่อนสักกี่เดือนนะ ประมาณห้าเดือนหกเดือน
ประมาณห้า
ใช่
แล้วคือตอนนั้นอะเทสลาขาดตลาดด้วยนะ
อืม
คือช่วงเป็นช่วงที่คนไทยกำลังอยากได้เทสลากันเยอะ
อืม
อ่าอ่า
มาก
อืม
อ่าอ่าอ่า
เออ แล้วคือศูนย์เกรย์อะแต่ละที่เราถามหลายที่มาก เขาก็จะต้องแบบรอรถหกเดือน
อืม
หรือรอรถแบบหลายเดือนหน่อยสามเดือนอย่างต่ำอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยเราไปเจอที่หนึ่งแล้วเขามีเลย แล้วก็เป็นเบาะขาวด้วย เราอยากได้เบาะขาว ก็เลยโอเคเอาที่นี่แหละ
อืม
แล้วก็ได้คันนี้มา
แล้วก็ได้คันนี้มาก็
แล้วก็ติดดอย
เออ แล้วก็ติดดอยครับ เป็นชาวดอยไปเรียบร้อย แต่ว่าเท่าที่ ส่วนตัวแบบไปลองมาถ้าถามกับ Y ชอบนั่ง Y มากกว่าเพราะว่าเออเวลาแบตมันอยู่ใต้ท้องรถใช่ป่ะเออแล้วรถมันเตี้ยอย่างเงี้ยเข่ามันชันสูงไง
อืม
อืม
นึกนึกนึกออกป่ะ
นึกออกนึกออก
นึกออก
เออแต่ว่าพอที่รถมันสูงตามขึ้นมาด้วยเข่ามันไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องพักชันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออก็ถือว่าถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วหลังจากที่ใช้มาทั้งหมดเป็นเวลา
เกือบปีแล้ว
จะปีแล้ว
เกือบ
เกือบเกือบ
จะปีแล้ว
เอาเกือบปีแล้วใช่ไหม
ปียังไม่ปีเลยใช่
ใช่ค่ะ
เจออะไรบ้างครับอาทิมีอะไรที่แบบชอบไม่ชอบบ้างครับ
อ่าสำหรับเราเลยถ้าเอาสิ่งที่เป็นปัญหาตอนเนี้ยเลยก็คือ
อืม
ใช่
กล้องมันติดติดดับดับ
กล้องติด
อืม
ๆใช่
ติดดับดับนี่ของเขาโอเค
อ่าตอนเนี้ยติดแล้ว
อ่ะเนี่ยติดแล้ว
ติดแล้ว
คืออันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนก็คือจริงๆแล้วว่าตั้งแต่เขามาคือเหมือนว่าผมก็เออออกไปวนแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
คือ
อ่า
เออแล้วกล้องแม่งไม่ติดเว้ย
อืม
เออแล้วทีนี้ก็คือแบบอันนี้กูอยู่ดีมันก็ติดของมันนะครับผมแต่ก็มีเหมือนแบบเอาเอาไปแก้มาแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เออแล้วเวลากล้องมันไม่ติดอ่ะคือมันใช้ autopilot ไม่ได้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
คือมันตัดทิ้งทั้งทั้งระบบเลยเหรอ
ใช่คือถ้าสมมติกล้องหลังเราหายไปอ่ะมันจะไม่ให้ขึ้น mock up รถเลย
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ได้ใช้ก็จะใช้ autopilot ไม่ได้ด้วยอ่ะ
ก็คือใช้ autopilot ไม่ได้แล้วก็พวกแบบ mock up รถที่เป็นแบบกลวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ขึ้นพี่ฮาร์ด
ใช่รถรถอื่นๆก็ไม่
อ๋อพวกไอ
ใช่
ขึ้น
แล้วมีมีมีอะไรอีกป่ะที่ที่เราใช้แล้วแบบเราเราเจอแล้วแบบอาจจะยังแบบว่าไม่ชอบแล้วกันมีอีกป่ะ
หนูว่าช่วงล่างมันแข็ง
อืม
อืม
มันนั่งไม่สบายคือตอนขับมันก็มันดีอะแต่พอ
ใช่
อืม
เปลี่ยนมาเป็นคนนั่งปุ๊บรู้สึกว่าไม่ไม่สบายแบบไม่สบายเลยอะ
ใช่เวียนหัวนิดนึงถ้าหน้าข้างหลัง
อืม คือเบาะมันสบายนะแต่พอช่วงล่างมันใช่แต่พอช่วงล่างมันแข็งอะนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยสบาย
อืมอืมบอกอ่าใช่บอกสบายอืมอืม อืม
เออแต่พอแบบขับไปบนถนนนะถ้าเจอถนนดีๆก็ก็โอเคแต่ถ้าเป็นถนนแบบในกรุงเทพที่มันขรุขระหน่อยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบกึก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 เกินอะแต่สเปคไทยช่วงล่างนุ่มกว่านะแล้วจากที่เราไปลองเราไปลองสเปคไทยมาด้วยแล้วเขาก็บอกเองว่าล็อตหลังๆอะเทสลาก็จะพยายามปรับช่วงล่างให้มันนุ่มขึ้น
อืม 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 อืมอืม
อืม
อืมพี่ก็ลองแล้วแหละ
เป็นไง
แต่ก็ยังตึงอยู่
แล้วก็กระจกข้างอ่ะมันมันเล็กไปนิดนึงพี่ฮาร์ดรู้สึกไหมเวลาแบบมองทัศนวิสัยกว้างๆอ่ะ
รู้สึกครับ แล้วมันมีกระจกวายด้วยป่ะหรือว่าเป็นเป็นกระจกเดียวเลยคือบางบางบางเคยเห็นรถบางคันที่มันมีเส้นปะแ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 ปะ
อืมอืมอืม
อืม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 
แปะอย่างงี้ป่ะ
อันนี้กระจกเฉยๆ
เออ
อันนี้ไม่มีมันมีแค่
เลยพี่ฮาร์ด
อืม
นี้เลย
เขาอาจจะให้มองกล้องแทนไงเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวเราเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็มีกล้องข้างล่างอ่ะ
อืม อันเนี้ยชัด
ใช่
ใช่
ซึ่งมันก็ค่อนข้างโอเคนะแบบเวลามันเห็นเสามองของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแบบฟีเจอร์อะไรแนะนำบ้างไหมครับผมในนี้
อืมอันเนี้ยของจริง
ของคันนี้เหรอพี่ฮาอยากเล่นอะไรเล่นเกมปะ
เออ เล่นเกมมีมีมีเกมให้เล่นใช่ไหม
ใช่
เกมอะไรบ้าง
ถ้าเกมปกติที่เล่นบ่อยๆก็จะเป็นขับรถ
แต่พี่ฮาร์ดขัดใจแน่เลยเดี๋ยวดอกยางเสีย
เออเนี่ย ขับรถมันก็จะแบบหมุนพวงมาลัยก็ได้เล่นที่จอก็ได้พี่ฮาร์ลองใช้พวงมาลัยปะล่ะ
เออ
แล้วล้อข้างหน้าหมุนออกตามปะ
หมุน <laughs> นี่ไงหนูถึงบอกไงว่าพี่ฮาร์ดขัดใจแน่เลยเพราะว่ายางมันหมุน
หมุน
มันก็เออจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็น่าจะสั่งตัดไปก่อนอะเนาะหมายถึงว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเราอัปเดตได้แหละมันคงมีอัปเดตเออแล้วเราได้อัปเดตแบบตามที่เขาได้อัพแบบที่เมืองนอกเขาอัพป่ะหรือว่าเราไม่ได้หรือหรือยังไง
ก็อัพค่ะอัพอัพบ้างแต่ว่าอันนี้ยังไม่ล่าสุด
มันอัพให้ใช่ป่ะ โอเคแล้วทีเนี้ยก็คือเรามีอ่าพวงมาลัยอันนี้ใช่ป่ะเวลาเราเวลาเราจะปรับพวงมาลัยอะ
ค่ะปรับที่หน้าจอ
ปรับที่หน้าจอใช่ป่ะแต่ก็คือต้อง
แต่อันเนี้ยหนูชอบนะ
อืมอันเนี้ยก็
อือฮะ
เพราะว่า
ชอบ
มันปรับตอนขับขี่ได้แต่ถ้าสมมติว่าอันที่เราต้องงัดแล้วเราแบบดึงเองอย่างเงี้ยมันปรับตอนขับขี่ไม่ได้ไง
ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มันจะมีคอลัมน์ตรงเนี้ย
เอออย่างไงก็โอเค
แต่นี้ต้องเข้าจอก่อนไงใช่ป่ะ
แอนตี้แอนตี้
ไม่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 ผมแค่แบบพอยเอาว่าว่ามันต้องเข้าสมมติว่าคือถ้าอันนั้นอ่ะมันอยู่ก้านตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ดีดก้านตรงนี้เอาได้เลยไงเราไม่ต้องมาจับจอไงถูกป่ะ
ทุกคนคะ
ใช่ก็ใช่
ไม่ไม่คือเนี่ย
แต่ว่าเวลาเราจะปรับพวงมาลัยเราต้องปรับก่อนขับรถนะคะอย่าปรับระหว่างขับรถ
อ่ะมันก็จริงไงแต่เผื่อแบบบางทีแบบขับไปแล้วแบบอยากเปลี่ยนท่านั่งไงแบบเมื่อยหลังหรือ
ไม่ได้ปรับตอนขับรถบ่อย
อ่ะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็สองจึ๊กพี่ฮาร์ด
ไม่แล้วมีอีกอันหนึ่งที่พี่ไปลองอันนี้มาเว้ยแอร์เนี่ย
อืม
อืม
คือพี่อ่ะเลื่อนไม่ค่อยโดนพี่ไม่เข้าใจว่าคือ
ไม่โดนหน้าเหรอ
ใช่ คือมันเหมือนว่าอันเนี้ยสมมติว่าอันนี้ใช่ป่ะมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมัน
อือฮึ
โดนพวงมาลัย
คือความหมายคือเวลาพี่เลื่อนลงไปแล้วใช่ป่ะมันเหมือนมันใช้เวลาในการเลื่อนตามลงมาตามที่เรากด
อ๋อ
อืม
จอตรงเนี้ย
ดีเลยนิดนึง
delay เหรอ
ใช่ป่ะหรือมันไม่เล
ส่วนตัวหนูอะไม่รู้สึกถึงความ delay แต่หนูรู้สึกว่า
อ่าฮะ
ทิศทางมันไม่ค่อยโดนใจเราเท่าไหร่
เออเออใช่ทิศทางที่มันบอกในเนี้ย
เออใช่ใช่
เออ
อ่า
กับที่มันโดนเราอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่ ไม่
มันไม่ตรงมันเหมือนไม่ตรง
มันไม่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 ตรงกับที่เราคิดว่ามันยิงมาหาเราอ่ะ
ใช่แล้วบางทีอะถ้าเราอยาก
เออ
เออ
ซื้อน้ำหอมปรับอากาศแอร์มาติดอะ
ไม่มี
เออ
มันไม่มีแง่งให้หนูติดหนูก็ไม่รู้จะติดตรงไหนนึกออกปะ
แง่ง
ไม่เท่านั้นพี่มีของเล่นเว้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
มันมีแบบน้ำหอมแบบที่ฉีดเข้าไปในแอร์ใช่ป่ะแล้วมันก็คือมันเหมือนแบบมันเข้าเข้าไปฆ่าเชื้อในแอร์ใช่ป่ะมันก็ปล่อยกลิ่นออกมาด้วย
อืม อืม
อ๋อ
ผมดูผมหยิบให้ดู
จริงๆแค่กลิ่นน้ำหอมเราขึ้นรถมาก็ฟุ้งเต็มรถแล้ว
เออใช่
ทุกคนคะแต่จะบอกว่า Air Tesla เนี่ยถ้าตรงคนขับอะพวงมาลัยมันบังจริงๆนะแบบ คือคือมันปรับทิศไม่ให้โดนมันไม่โดนหน้าเอางี้ดีกว่า
คือมันเป็นปัญหากับอายแต่มันไม่เคยเป็นปัญหากับพี่เลยเพราะพี่อะเป็นคนไม่เคยปรับแอร์โดนหน้าเลย
ใช่ เออ
นี่ครับไม่ได้ขายนะครับคือมันจะเป็นน้ำหอมแบบนี้ใช่ไหมคือเราต้องเปิดแอร์เย็นสุดและเบอร์แรงสุดใช่ป่ะให้ให้ให้มันดูดแรงๆถ้าถ้าฉีดเลยมันจะมันจะมัน
อ่ะลอง
ฟุ้งเกินเหรอ
จะฝุ่งนิดนึงนะ
แอมอยู่นี่นะแอมอยู่นี่นะ
ไม่ปกติรถอ่ะมันจะมีที่ดูดแอร์อยู่ข้างล่าง
มันต้องชิ
อ๋อ
แต่ไม่รู้คันนี้เป็นอย่างนี้มาแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วอะ
แล้วเราต้อง เราเราต้องเปิดอันนั้นไหม
ถ้าเราผู้ใช้เทสลานะครับผมรู้ปัญหาคุณนะครับผมก็เลยมีวิธีแก้ของตัวได้นะครับนี่ครับสำหรับ
คือหนูขอดูยี่ห้อหน่อย
สำหรับเรื่องน้ำหอมนะครับเราไม่ให้ออกกล้องนะครับคุณต้องจ่ายตังค์ก่อนเราถึงจะให้ออกกล้องเรื่องการใช้งานมีอะไรที่ชอบไม่ชอบอีกบ้าง หรือแบบที่เราเจอเป็นประสบการณ์ที่เราอยากแบ่งปันคนที่กำลังจะเข้ามาซื้อแบบ Tesla Model Y แบบอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแนะนำอะไรบ้างให้สังเกตอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาเรื่องที่ชอบเลยดีกว่า
อืม
อืม
คือเราแบบพูดเรื่องไม่ชอบมาเยอะแล้วส่วนตัวหนูรู้สึกว่ามันแรงจริงแรง
อืม
อืม
แบบแรงตามเท้าอ่ะเป็นจุดขายของเทสลาได้เลย
อืม
อันนี้เหมือนกันเพราะว่าพอมันไปขับรถตัวเองแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยทำไมมันไม่ไปสักทีแต่พอมันเหมือนเท้ามันชินกับคันเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ความเร็วปลายของรถยนต์มันก็ดีกว่านะ
อืม
ใช่ถูกต้องครับมันต้องเทียบรถที่เราใช้อยู่ทุกวันน่ะ
อืม
อ่า
อืม
กับรถเทสลาไงถ้าเกิดว่าเราเอารถเยอรมันที่สมมติสามสี่ล้านมาอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ติดเหมือนกันนะถ้าเป็น
อืม
อืม
เครื่องระดับสามสี่ล้านอ่ะนึกออกป่ะ
อ่า
อืมอืม
นึกออก
เออเราอาจจะเทียบมาจากว่าแบบ
รถตัวเอง
รถตัวเองหรือเปล่าไง
อ่ะ <laughs>
อันนี้
แม่หนูขอเทียบกับตัวของพี่ฮาร์ดหน่อยตัวของพี่ฮาร์ดก็แลอยู่
อ่า อืม
มาสด้าอะไรนะ
ไม่ได้มาด้าโตโยต้า ไม่อันนี้มันอยู่ในมันอยู่ในขั้นของรายละเอียดเลยเว้ยว่า มันไม่เหมือนกันเว้ย
Detail อีก
เออมันไม่เหมือนกัน
เขาไม่อยากชมเทสลาไง
ไม่ใช่คือมันไม่คืออันนี้มันติดไม่ไม่ ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ไม่
อ่ะอันไหนอันไหนอันไหนเหี่ยวแล้วออกกว่าอันไหนเหี่ยวแล้วออกกว่า
ไม่ใช่อันนี้มัน ไม่ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ประมาณว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็น nature เป็นพื้นฐานของรถไฟฟ้าที่มอเตอร์กับแบตเนี่ยมันจ่ายไฟได้เลยมันไม่ต้อง
อ่า
เออ
รอจุดระเบิดอันนี้เข้าใจ
เออ
เออมันไม่ได้แค่เทสลาไงมันพูดถึงรถไฟฟ้าโดยรวมอ่ะเพราะ
เออใช่
อ่าอ่า
วอลโว่
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
อ่ะวอลโว่มันก็แรงถูกปะล่ะมันมันติดทุกคันเลย
อ่าก็ใช่ก็ใช่ ใช่ใช่
เออ
จริงครับจริงครับผม
จริงมันมันมันติดทุกคันเลยไง
จริงครับผม
มันติดทุกคันหมดเลยไงแต่ว่า
แต่รถพี่ฮาร์ดก็แรง
ก็ก็แรงระดับนึงไม่ได้แรงมาก
แรงครับ
แรง
ใช่
แรงอยู่ครับ
แรงครับ
เออแต่เราเราเราเล่นแบบว่าเราเป็นคนเล่นรถแบบเขาเรียกว่าแบบเกียร์กระปุกใช่ป่ะแล้วก็เป็นรถแบบน้ำหนักเบาเน้นคล่องตัวอย่างเงี้ยเรื่องความแรงเราไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่าแบบถนนเมืองไทยอ่ะเอาจริงอ่ะวิ่งได้แบบเออคือถ้าถ้าวิ่งในเมืองมันก็ติดอยู่ดีใช่ป่ะส่วนตัวถ้าเกิดดูเทสลาจริงๆอ่ะก็ไม่รู้เอาเทสลา
อืม รถติดอยู่ดีอ่ะ
performance ไปทำอะไรเหมือนกันนึกออกป่ะ
ไปต่างจังหวัดไง
ใช่ไปแต่จังหวัดยิ่งใหญ่เพราะว่าพี่ไม่กล้าเอารถไฟฟ้าออกนอกเมืองเลย
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
พี่ไม่คือพี่
ที่ชงที่ชาร์จ
ต้องไปกับหนูสักทริปหนึ่งแล้ว
ไม่ คือพี่กลัวติดนี่
ไปกับพวกหนูปะ
พี่ไม่คือเราอ่ะเพิ่งไม่เราเพิ่งเอารถไปชาร์จกันมาเนี่ยยังชาร์จไม่ค่อยติดเลยนะเว้ย
เอาไกลๆเลย
The charger is currently unavailable. Please try another charger นะครับ Cannot start charging.
มันไม่ได้เป็น
Please check your car for plug charger เห็นปะเนี่ยเขาเขาใช้ อี วี ยังชาร์จไม่ได้แล้วจะให้ผมชาร์จแล้วผมชาร์จไม่มีวันได้สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเลกังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐานหรือผู้รับเหมาทิ้งงานมาคุยกับเอสิครับติดตั้งโดยมืออาชีพคุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยมจบงานไวอย่างกับทีม เอฟ วัน และที่สำคัญเอสไม่หนีไม่หายไม่ทิ้งงานแน่นอนครับเพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นบ้านสำนักงานหรือโรงงานโทร ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า แอดไลน์ at acess และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง เอซ System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเราและอย่างปังไอเอาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืมไม่เคยมีปัญหา
อืม
ก็เคยเอาไป
เลย
ไม่เคยมีปัญหาเลยแต่
ใช่
ใช่
มาหาพี่วันเดียวมีปัญหาสามสี่ตู้
ใช่ ใช่ทุกคนอันนี้งงจริงจริง
ไม่คือคือเราถึงบอกไงว่าบางคนมันแบบว่าดวงไม่สมพงษ์กับรถไฟฟ้าแบบผมอย่างเงี้ยพี่เอาตอนนั้นอ่ะพี่เอาเอ่อ อี คิว เอส ใช่ป่ะ
อ่า
เออไปไปไปรีวิวที่พัทยาใช่ป่ะก็คือขับออกจากกรุงเทพไปพัทยาใช่ป่ะคือแม่งได้แค่ไปและกลับแต่ระหว่างรอเที่ยวในนั้นอ่ะคือมันไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรเลยไงนึกออกป่ะ
อืม
อืม
เราลุ้นเรื่องที่ชาร์จอ่ะเพราะว่าสมมติว่า เวลาเราเอาแอปมาใช่ป่ะแอปมันบอกว่าตรงเนี้ยมีตู้แต่มันไม่ได้บอก status ว่าแบบตู้มันเป็นอะไรหรือเปล่ามันพังไม่พังอ่ะบางที่บอกว่าอาจจะบอกว่าตู้น็อกไปแล้วแต่อย่างเมื่อกี้มันบอกว่าตู้ไม่เป็นไรแต่จอมันเสียจอหน้าตู้มันเสียแต่ตู้มัน
อืม
เออ
ออนไลน์นึกออกป่ะคือความไม่แน่นอนมันสูงกว่าป่ะ
อื อืม
อืม
ถ้าถามโดยพื้นฐานแล้วอะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าเอารถน้ำมันวิ่งออกเอามาด้าสองวิ่งไปเลย
อ่ะมันก็จริงมันก็จริง
เออ
กับอันนี้ต้อง plan หน่อยปะอะถ้าคนขี้เกียจ plan อย่างเงี้ย
มันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เออถ้า
ไลฟ์สไตล์
มันคืออยู่แล้วฮะ
ใช่
ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองชอบวางแผนหรืออ่ะไม่ต้องไม่ต้องชอบก็ได้แต่ว่าสะดวกที่จะวางแผนในการ
เออ
อืม
เดินทางว่าเออเราจะชาร์จตรงนั้นตรงนี้ก็วางแผนไว้ตั้งแต่แรกมีจุดชาร์จ
เออ
เออ
สำรองอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่
ก็คิดว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าเราสองคนก็ไปไปมาแล้วหลายที่แล้วก็
อืม
คือ
รู้สึกว่ามันเป็นไปได้
อืม
จะบอกว่าไงดีถ้าถ้าสมมติคนจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเขาต้องเห็นข้อเดียวกับพี่ฮาร์ดอยู่แล้วเว้ยแล้วมันจะแบบ
อืม อืม
เออ
เขาจะต้องเขาจะต้อง weight ตัวเองแล้วว่าตัวเองอ่ะเหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้าไหมในการที่จะต้องมาวางแผนซึ่งมันเป็นข้อที่มันจะต้องเป็นอยู่แล้ว
อืม ใช่
สำหรับคนที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเออแต่ถ้าใครไม่พร้อมอ่ะก็คืออ่าโอเคอาจจะไปเป็นทาง
ใช่ครับเพราะนั้น
way ของรถยนต์มากกว่า
รถไฮบริดก็ได้
ใช่
เอออะไรอย่าง
รถ
เออ
นั้น
อะไรก็ได้เข้าใจเพราะนั้นคุณต้องมีแบบแผนซ้อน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 แผนมีประมาณสี่ห้าแผนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่คือคืออย่างงี้เว้ยคือ คือพี่เป็นคนใช้รถแบบ random อะถ้าอยู่ดีวันหนึ่งพี่อยากไปพัทยาพี่ต้องได้ไปอะ
อ่า อ่
อืม
เออบางทีแบบคืนนั้นพี่แบบจะออกให้ได้คือพี่ต้องได้ไปแล้วรถชาร์จอยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
า อืม
อืม
เออแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีแบบอารมณ์แบบโมเดลสองเงี้ย
อือหือ
อืม
ประมาณแบบล้านหน่อยๆฮะเก้าแสนล้านสองราคา บีวาย
อ่าอ่า
ดี ราคา Good Cat มันก็น่าคุยอยู่ไงเพราะว่าถ้าใช้จ่ายกับข้าวในเมืองที่พี่รู้ว่าแบบพี่อ่ะพี่แปะ
อ่า อ่า ใช่
Wallbox ตรงเสาเนี้ยทุกอย่างจบ
อืม อืม
อืม
เอออันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะเริ่มคุยได้แล้วแต่ถ้ารถแบบวิ่งยาวจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
แบบไปเบตงอย่างเงี้ยพี่เคยไปเบตงอ่ะแบบขึ้นเขาแบบเป็นเป็นขึ้นเขาแล้วไปวัดแปลกๆหรือว่าไปเที่ยวถ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมันเริ่มคิดเยอะแล้ว
อ่า
เออแต่ว่าถ้า
ไง
อืมใช่
ขึ้นเขาอ่ะหนูว่าไม่สะดวกนะเพราะว่าสมมติเรา
อืมอืมอืมเออขึ้นเขาแล้วเป็นไงบ้าง
เราขึ้นไปเสร็จแล้วแบบไม่มีจุดชาร์จเงี้ยต้องกลับมาอย่างเดียวล่าสุดพวกหนูไปหินเขางูที่ราชบุรีมา
อืม
แล้วคือเส้นนั้นอ่ะเส้นจากราชบุรีเข้านครปฐมอ่ะ
อืม
อืม
ปกติเราชาร์จปตทชาร์จ พี เอ อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอันนั้นก็ไม่สะดวกเหมือนกันเพราะว่ามันมีน้อย
อืม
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 แล้วเราไปถึงมันก็แบบมีคนต่อแถวแล้วอย่าง พี เอ มันไม่ให้จองอ่ะเออก็มีคนต่อแถวแล้วปตทเส้นนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็รู้สึกว่าไม่สะดวกเหมือนกันถ้าไปไหนก็ต้องวางแผนจุดชาร์จตั้งแต่ก่อนก่อนไปเลยอะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเคยไปถึงแล้วแบบว่า
แต่ว่า
เขาเรียกว่ายังไงคืออันนี้ถ้าถ้าอย่างเทสลาคันเนี้ยชาร์จ ดี ซี ใช่ป่ะ
ค่ะ
อือหือ
กี่ได้เออครึ่งชั่วโมงได้กี่เปอร์เซ็นต์
ขึ้นอยู่กับว่าปล่อยกำลังไฟเท่าไหร่ คือถ้ากำลังไฟปล่อยเต็ม
อืม
max แบบร้อยยี่สิบอะรถเราก็รับได้ร้อยยี่สิบอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่กับตู้ใช่ไหมว่า
ใช่ใช่
ใช่
ตู้กำลัง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่ถูกป่ะ
ใช่ แต่อย่างสมมติเราไปชาร์จปตทใช่ปะมันจะมีบอกในแอปว่าอันเนี้ยปล่อยไฟเท่าไหร่
แต่บางที
อ่า
เออใช่แต่ว่าแต่บางที
อ่ะ <laughs> มันก็ไม่ถึง
อ่าทีไม่ถึงอืม
ไปจริงมันก็ไม่ถึง แต่ว่าถ้าเป็น ดี ซี อะอย่างน้อยๆที่เราเคยเจอเลยก็จะประมาณสามสิบสี่สิบอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถแบบวิ่งต่อได้อีกหลายร้อยโลแล้วอะแล้ว
แล้วเคยไปต่อแถวคิวนานสุดอะต่อคิวนานสุดต่อคิวนานสุดต่อคิวเคยเจอ
เราผู้หญิงอะเรา ต่อ
ไม่เคยต่อคิว
ไม่เคยต่อหนูจองตลอดเพราะว่าปตทมันจองได้ไง
ใช่ อืม
อืม
เออก็ไปถึงก็ชาร์จได้เลยแล้ว
เคยทะเลาะกับเขาว่าแบบแบบเจอมนุษย์ป้ามนุษย์ป้ามีป่ะ
ไม่ทะเลาะ ไม่เคย
ไม่มีใช่ป่ะเออดีนะครับผม
เคยแต่แบบคนที่เขาไม่ได้จองแล้วเขาอยากมาต่อเราเราก็เออชาร์จแป๊บนึงแล้วให้เขามาชาร์จต่อเป็นคนดี
อ๋อไม่ค่อยเป็นสังครับเป็นสังคมดีๆในกลุ่ม อี วี นะครับผมกลับมาที่เรื่องอ่าเทสลาไอหลังคาเนี่ย
ร้อน
ร้อนปะ
ร้อนถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนที่ร้อนมากๆช่วงเนี้ยร้อน
อืม
อืม
มากร้อนร้อน
นี่คือติดฟิล์มมาเพิ่มปะ
มันมาอย่างนี้เลยตอนแรกเขา
ออกมาอย่างนี้เลยใช่ปะ
แต่เขาน่าจะติดมาให้อยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าแบบขึ้นรถใหม่ๆอ่ะคือมันนานมากกว่ามันจะเย็นสักสักประมาณห้านาทีสิบนาทีเลย
อือฮึ อืม อ๋อแล้วแอร์เย็นป่ะหมายถึงว่าแอร์แบบใช้แอร์
ใช่ แอร์เย็นแต่ว่าเปิดอุณหภูมิต่ำแต่หนูเคย
แอร์เย็น
อือฮึ
แบบขับไปแล้วมันร้อนใช่ปะ
อือฮึ
แล้วจอมันค้างอ่ะ
เอาจอมันค้างเพราะความร้อนเออ
ใช่แล้วคือคือถ้าจอค้างมันก็ปรับแอร์ไม่ได้เลย
อืม
เปิดกล้องก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นึกออกปะเออใช่
อืม ทำอะไรไม่ได้เลยคือความเสี่ยงมันอยู่ในนี้หมดคือตรงนี้ดับคือเพราะปกติรถปกติมันจะมีปุ่มที่อื่นที่แบบมันยังแบบ
ใช่ ใช่
ใช่
แบ่งมาใช้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้คือตรงนี้คือความเสี่ยงคืออะไรเขาเรียกอะไรอะไข่หลายฟองไงตะกร้าใบเดียว
เออใช่ใช่มันก็ต้องแบบจอดจอดรถแล้วก็ hard hard reset แล้วมันถึง
เละหมดเลยใช่ปะ อืม
อืม
จะหาย
ใช่
เพราะว่ามันแบบทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิด autopilot อยู่อะแล้วมันค้างอะ
มันก็จะออกมันก็ให้เราขับว่าอย่าหลับ
อ๋อมันไม่ค้างแล้วมันพุ่งมาเลยอย่างงี้ไม่มี
คือถ้าสมมติเราเปิด autopilot
<laughs> มันติดติดอยู่ในรถอะแบบเฮียเฮียมันขับเองเว้ย
ครับ
โอเคแล้วนี่ไปทำอะไรเซนที่
เอาไว้
อ๋อ
ดูโจร
แบบถ้าสมมติเราไม่อยู่บนรถใช่ไหมสมมติพี่อาร์ตไปห้างอย่างนี้แล้วมีคนมาใกล้ๆรถอ่ะมันก็จะบันทึกไว้ว่าใครเดินผ่านมาใกล้ๆอะไรเงี้ยหรือแบบถ้าแบบรถถอยชนเราในห้างเงี้
อืม อืม
นี่ไง
ยเราก็จะมันก็จะบันทึกไว้เลยว่าคันไหนชนอะไรอย่างงี้
อืม ก็คือเอากล้องรอบคันแบบ record ทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ใช่คือ
แล้วเราแล้วเราแล้วเรามันมันถ่ายได้ต่อเนื่องกี่นาทีหรือว่าอะไรยังไงแบบ
มันจะมาตอนมันจะติดตอนที่มีคนเดินมาใกล้
นี่คืออะไรล็อกจอ
ใช่ล็อกรถอายหาไม่เจอประจำ
ๆล็อกรถ เออใช่อันเนี้ยอันเนี้ยหนูติดใจนิดนึงเพราะปกติมันจะชินตรงประตูไงแล้วอันเนี้ยแบบโอ๊ยเอาไปแย่แล้ว
อือฮึ
<laughs> ทุกวันเนี้ยสมมติมารับมารับเพื่อนอะไม่รู้
อ๋อล็อกรถอ๋อมันล็อกใช่ใช่มันปกติมันอยู่ๆอย่าง
ใช่
เออ
นี้
ใช่แล้วหนูอ่ะ
รับเพื่อนทีเราก็ลนเปิดเปิดรถ
พอไอมารับพี่ปังคือแบบอ้าวอ๋อไม่ใช่อยู่ตรงนี้อ๋อต้องดูที่จอเออนิ้วก็เป็นแบบปัญหานิดนึง
อืม อืมแล้วตั้งแต่ใช้มามันต้องมีแบบไป service ไปอะไรไหม maintenance หรืออะไรอย่างงี้หรือไม่ต้องเลยตอนนี้ถึงตรงนี้
จริงๆอ่ะไม่มี
เราเข้าไปเพราะกล้องอย่างเดียวเลยเนาะ
เออคือถ้ารถเราไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่มี
อืม
แล้วข้างในมีอะไรให้ใช้บ้างนอกจากจอก็มี wireless charger สองอันใช่ปะ
ใช่
ใช่
แล้วก็เราก็มีแบบไอ้ไอ้ที่ลึกนะเนี่ยเก็บได้เยอะนะ
ที่ช่องเสียบ ลึกมากใส่กระเป๋าได้กระเป๋าแบบกระเป๋าถืออ่ะ
ใช่ มี Type C อีกสองอ่ะ
นี่อันนี้มี Type C สองรู
อ๋อเอาแคมหมด
เออเพราะว่าอันเนี้ยคือพอไปรีวิวหลายๆคันใช่ปะ
อืม
ก็พยายามดูว่ามันนอนได้ไหมแต่ส่วนมากอ่ะคือรุ่นอื่นๆมันจะเป็นแบบตัดไฟเหมือนถ้าเราเปิดเปิดแอร์นอนตอนคืนหรือถ้าเราสตาร์ทรถไว้นานๆอ่ะเราไม่มีคนนั่งตรงที่คนขับเขาก็จะตัดไฟ
อืม อืม
อืม
เออแล้วเรานอนนอนอยู่มันอาจจะตัดไฟไงเออแต่อันเนี้ยมันมี
อืม
camp mode เราก็สามารถนอนได้แบบโดยที่ไฟไม่ตัด
อืม เคยนอนแล้วนี่
เคยแล้วเคยแล้ว
ใช่
ไอคลิปนั้นอ่ะ
หนูนอนจริงนะมีคนถามว่านอนจริงเปล่านอนคอนเทนต์หรือเปล่า
อืม ใครอยากเห็นน้องอายหน้าสดคลิปนั้นนะครับผมผมดูอยู่นะ
ทุกคนดูจากหน้าก็น่าจะรู้ว่านอน
เออ
เออ
จริง
เสียไฟกี่เปอร์เซ็นต์
เราบอกอยู่นะแต่ลืมอ่ะ
สิบน่าจะประมาณสิบ
สิบสี่มั้ง
อืม
สิบ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
สิบหน่อยหน่อยเอา
อืม
ใช่
งั้นแล้วกันสิบหน่อยหน่อยเขาค่ากี่ชั่วโมงนะ
แต่หนูเล่นเกมด้วยนะหนูเล่นเกมด้วยก่อนนอนอ่ะ
อ๋อสิบ
ห้าทุ่มถึงประมาณเจ็ดแปดโมง
แปดชั่วโมง
อืม
ใช่
ถ้ากับชั่วโมงละประมาณสองเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์หน่อยๆอย่างนี้ใช่ปะอ๋อ
เปิดแอร์ฉ่ำๆเลยแล้วก็เล่นเกมก่อนนอนแล้วก็ก่อนจะนอนอ่ะเราเปิดท้ายรถไว้เพื่อให้มันแบบมีไฟออกไปข้างนอกด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าพี่เอาเครื่องปั่นไฟไปใช่ปะคือเสียบชาร์จไปนอนไปได้ปะเข้า camp mode แล้วชาร์จได้ปะได้ใช่ปะแต่ส่วนใหญ่อะ
ได้ ได้ได้ค่ะ
ไอ้ที่แคมป์อ่ะแบบพอกลางคืนแล้วเขาจะให้ปิดทุกอย่างเลยไงนึกออกป่ะหมายถึงว่า
อืม
เขามีกฎว่าแบบถ้าหลังสามทุ่มห้ามเล่นเพลงหลังสี่ทุ่มห้ามแบบถ้าห้ามส่งเสียงอ่ะเพราะว่าเขาจะนอนกันหมู่บ้านแบบแคมปิ้งอ่ะ
อ่า อืม อืมอืมกลัวเสียงดังเหรอ
ก็เลยแบบว่า เออ option ในการที่จะแบบคุณจะแบบเอาเครื่องปั่นไฟไปปั่นไฟแล้วเวลาชาร์จไฟนอนไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเครื่องปั่นไฟมันเสียงดังใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันจะไปรบกวนคนอื่นเผื่อเผื่อว่าไงเผื่อว่าแบบว่าบางคนนานๆเขานานๆทีเขาออกต่างจังหวัดแบบมันไม่ต้องมาแบบพกเหมือนพก power bank ไปด้วยอ่ะ
อืม
basically เลยอ่ะสุดท้ายตอนออกอ่ะก็ต้องแบบเปลี่ยนรถอะนะว่า
นี่เปิดใจดูก่อนลองไปดูก่อนสักทริปนึง ให้พี่หาดนอนเลยในรถเดี๋ยวเราไปนอนโรงแรม
นะครับ เออ
รู้และช่องเราทำอะไรกับพี่ฮาร์ด
แล้วเรากดแล้วเรากด subscribe ไว้นะครับผม
ไปกดติดตามอีวิโกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะพาพี่ฮาร์ดไปทรมานกัน
เราอาจจะมีคลิป คือมันมันมันไม่มันมันไม่รู้อ่ะเปิดใจดูก่อนลองไปดูก่อนสักคลิปนึง
เปิดใจดูก่อนลองไปดูก่อนสักทริปนึง
เดี๋ยวผมลอง เราลองเล่นสักปื๊ดหนึ่งนะครับผมวันนี้ที่ไม่มีศูนย์ถึงร้อยแบบที่เราทำกันปกตินะครับผมจะเป็นแบบห้าสิบถึงร้อยแล้วกันนะ แบบหกสิบก็ได้หกสิบถึงร้อยยี่สิบก็ได้แบบโอเคสามสองหนึ่ง
ร้อยยี่แล้ว
ว่าก็อย่างที่อย่างที่อ่าปังบอกไปแหละว่า เอ่อมันเหยียบแล้วได้เลย
ใช่ใช่
มันไม่ต้องรอรอบ แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวเท่าที่ตอนนี้เท่าที่จับแบบจับ feel พวงมาลัยอะครับ คือเหมือนว่ามันก็แอบมีความหนักว่า
หนักเลยแหละ
นั่นแหละครับ ก็คือผมส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบพวงมาลัยหนักอยู่แล้ว แต่ว่าคิดว่านอกจากหนักนอกน้ำหนักดีแล้วก็อ่า feedback พวงมาลัยก็ค่อนข้างโอเค เราพอรู้ว่า body ทำอะไรอยู่ล้อทำอะไรอยู่ แล้วก็ความคมก็ก็คือไม่แย่เลยหน้ามันขยับง่ายมาก แล้วก็แบบถ้าเกิดว่าคนที่ชอบขับรถเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะน่าจะมีความขับสนุกพอตัวพอสมควรนิดนึงพออยู่
นี่อันนี้ R Comfort
โอ้ย comfort เบาเลยอะ ไม่ไม่นานาอันนี้น่ากลัว
Standard
เออสนามก็โอเค โอเค มันปรับหมดได้ โอเคนั่นแหละครับ
ใช่เมื่อกี้คือสปอร์ตไง
โอเค เพราะนั้นแล้วก็คิดว่าอ่ะในพวงมาลัยสปอร์ตก็คือก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างค่อนค่อนข้างดีขับสนุกเลย อันนี้อันนี้ยอมรับ แล้วก็เออใน standard ก็แบบเวลาเราเลี้ยวเราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องใช้แรงเยอะ
อืม
แต่ comfort ผมรู้สึกว่ามันมันหวิวไปอ่ะนึกออกไหม
อืม
อารมณ์เหมือนแบบเลี้ยวเลี้ยวน้อยได้เยอะอย่างเงี้ยแล้วมันกลัวกลัวรถหลุดช่วงล่างก็อย่างที่ว่าเนาะตึงๆตึงๆสุดๆเออถ้าเกิดว่าแบบ
อืมอืม สุดๆตึงเปี้ย
ชีวิตอยู่พระรามสามอะไรแบบเนี้ยถนนที่แม่งทำอยู่อ่ะหรือว่าพระรามสองอย่างเงี้ยก็น่าจะเหนื่อยหน่อย
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบออกไปแบบรังสิตแล้วอะไรอย่างงี้ว่ามันไม่น่าจะมีถนนผุๆเยอะๆอย่างงี้ป่ะ
จริงจริงครับ
เออก็น่าจะโอเคก็ต้องแบบว่าอาจจะเลือกตามชีวิตที่แบบตัวเองแบบว่าเออเหมาะสมแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอตัวไอ one pedal drive อ่ะ
หน่วงไฟกลับเหรอ
เออที่หน่วงไฟกลับอ่ะอันนี้มันก็ปรับได้ใช่ไหม
อือฮึ ใช่ปรับได้สามระดับเหมือนกัน
ใช่
ส่วนตัวไอปังใช้ระดับไหน
หนูชอบโฮก็คือหน่วงสุด
ทั้งคู่เลย
หน่วงสุดเลยใช่ป่ะ
ใช่ไอก็ใช้หน่วงสุดเหมือนกัน
อืมทำไมครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องมาเหยียบเบรกอะหนูรู้สึกว่าจังหวะที่เราแบบมันมันไม่ต้องสลับเท้าเงี้ยมันไม่เมื่อยดิ
อืม
อือหือ
เออแล้วเวลาเราเหยียบไปแล้วเรายกเท้ามันก็เบรกให้เลยอะมันหน่วงให้เลยอะไรเงี้ยแล้วมันชินแล้วด้วยแล้วรู้สึกว่า
อืม
ใช่
มันโอเคแล้วมันก็ดึงไฟกลับให้เราด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมก็เลยเปิด max สุดไปเลยใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ถ้าเป็นพี่เท่าเท่าที่ใช้มาในวอลโว่อ่ะ
อือฮึ
เออ ถ้าในเมืองอ่ะ จะชอบปิดแต่ในเมืองไอ้ยถ้าถ้าในเมืองอ่ะจะชอบแบบแบบแบบ creep แบบเบานึกออกปะ
อ่าฮะ
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนอกเมืองอ่ะจะชอบแบบว่าใช้ให้ให้โฮสุดไปเลยก็
อือฮึ
ก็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 โอเคเหมือนกันเพราะว่าในเมืองรู้สึกมันต้องเก่งเยอะ
อืม
มันเร่งเร่งเบรกเบรกเยอะไง
อืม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 
นึกออกว่าข้อข้อมัน
นึกออก
ข้อเท้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอเคแล้วก็แบบส่วนส่วนตัวอ่าน้องๆที่ใช้มามีอะไรอยากจะแบบ อ่าแชร์ให้ อ่าท่านผู้ชมที่กำลังสนใจตัว Model Y อยู่บ้างไหมครับในเชิงของการขับขี่
อืมถ้าใครอยากซื้อมาขับ
อืม
ก็แนะนำเลยว่ามันขับดีถ้าเป็นคนแบบว่าชอบซิ่งชอบอะไรเงี้ยก็คือ
ใช่
ตอบโจทย์แน่นอนแต่ถ้าใครอยากซื้อมาให้ครอบครัวนั่งสบายๆไม่ตอบโจทย์อย่างแรงเพราะว่าคน
อ่า
อืม
นั่งไม่ค่อยสบายค่ะ
อืมอืมอืม
เบาะทำมาดีมากแต่ว่า
อ่ะบอกดีอืมอืมอืม
ช่วงล่างมันแข็งมากถ้านั่งข้างหลังก็ยิ่งไม่สบายเลย
อืม
ใช่ยิ่งข้างหลังมันจะเวียนหัวนิดนึงมันแบบกึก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 ตลอดถ้าบนถนนที่มันไม่เรียบขนาดนั้นอะ
อืม อ่ะแล้วแล้วถ้าแบบจะแนะนำเป็นแบบคนที่อยากได้รถไฟฟ้าแต่ว่าเป็นออกแนวบ้านๆหน่อยอย่างเงี้ยมันมีตัวไหนที่เคยขับมาแบบแนะนำให้เขาไปดูต่อได้บ้างบ้างแบบ
อืม
ไอ เอ็กซ์ สาม หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เคยขับอะมีปะมีแนะนำปะ
อ่าส่วนตัวไอชอบคันไหนไอ
เอาเอา rate ไหนอะพี่ <laughs> ราคาไหน
เอาเลยแบบอ่ะสองสามล้านประมาณเนี้ยครับ
ไอว่า เอ็กซ์ สี่ สี่สิบ นะมันก็โอเคแต่ไอติดแค่พวงมาลัยเบานิดนึงเออแต่ว่าด้วยด้วยความที่การขับเอ่อ
อ่า
cruise control หรืออะไรเงี้ยไอว่าโอเคเลยการใช้งานแบบถ้าจะเป็นรถครอบครัวได้ถ้าสมมติเป็นไออะเป็นคนชอบรถคันใหญ่ไงแล้วมันก็จะไปเป็นใน
อืม อืม
way คันอย่างนั้นมากกว่าพี่ปัง
น้องฟังมีคันอื่นไหมครับถ้าเกิดว่าเอ้ยแบบ
คันอื่นเหรอ
กลับไปคิดได้อีกครั้งนึงเนี่ยมีตังค์เท่าเดิมเลยสามสี่ล้านตอนนี้อยากซื้อคันไหนครับ
จริงๆ ถ้าสามสี่ล้านอะสำหรับฟังรู้สึก
อืม
อ่า
ว่าถ้าคนอยากได้เป็นรถครอบครัวจริงๆอะ ไอ เอ็กซ์ สามเหมาะนะฟังก์ชันด้วยความแข็งแรงแล้วก็หลายๆอย่างที่มันเทียบกันแล้วอะคือเทสลามันได้เรื่องการขับขี่ที่มันแรงใช่ปะ
อืม
อืม
แล้วก็พวกแบบฟังก์ชันอื่นๆที่มันหวือหวาอะแต่คือบี
อืม อืมอืม
เอ็ม มันได้ความแบบเป็นรถครอบครัวนั่งสบายกว่าเออไอเอ็กซ์สาม
อ๋อนั่งเบียร์นั่งไอ้ถามนั่งสบายกว่านี้
ใช่ใช่หนูว่า
จริงเหรออ๋อเหรอ
ไอ เอ็กซ์ สามช่วงล่างดีกว่า
โอ้
เออ
โอ
ลองล้องพี่หายไปลองพี่หายไม่ชอบ
นะฮะ
ไอ เอ็กซ์ สาม ได้เลย
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ชอบไม่เคยขับไม่เคยขับไม่เคยขับ
เออหนูว่า บี เอ็ม อ่ะช่วงล่างมันโอเคกว่าแล้วก็คือตอนแรกอ่ะชอบวอลโวแหละด้วยรูปทรงแต่คือพวงมาลัยมันเบาแต่พวงมาลัย
อืม
ใช่
บี เอ็ม อ่ะมันเป็นกลางๆระหว่างวอลโวกับเทสลาคือมันไม่แข็งไปแล้วก็ไม่เบาไป
อืม อืมอืม อืม
เออหนูก็เลยรู้สึกว่าวอลโว
คือช่วงล่างไม่แข็งด้วยแล้ววอลโวไอ้ไอ้ช่วงล่าง บี เอ็ม ไม่แข็งด้วยแล้วไอ้ตัวพวงมาลัยก็ค่อนข้างกลมกล่อมว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่
เออไม่เบาไปไม่หนักไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่คือมันรู้สึกแข็งแรงแต่ก็ไม่หนักเกินอ่ะ
โอเคก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อ่าฝากช่องน้องๆ อี วี Girl ด้วยนะครับผมน้องน้องอาน้องฟังแนะนำก่อนไปอีกทีนะครับผมมีอะไรจะฝากผลงานบ้างครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ฮานะคะไปออกช่องเราบ้างเอาแบบพี่ฮาไม่อยากขับรถยนต์ไฟฟ้าออกต่างจังหวัด
ไม่คือเดี๋ยวก่อนเคลียร์กันก่อนว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบว่าไม่ไอ้นี่รถไฟฟ้าเว้ย คนชอบเหยียดว่าเอ้ยมึงแบบมึงเหยียดรถไฟฟ้าแล้วผมไม่ได้เหยียดเว้ยผมแค่แบบยังไม่สบายใจใช้ไง
เออ เราก็เลยจะพาพี่ฮาร์ด
แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเขาเปลี่ยนใจผมได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีไง
เดี๋ยวเราจะพาพี่ฮาร์ดไปไม่สบายใจสุดๆ ในช่องของเรากัน ไปกดติดตามรอดูได้เลยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดติดตามอะไรช่อง อี วี Girl ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้วันหลังเรามีแขกรับเชิญพิเศษท่านไหนมาอีกเดี๋ยวอัปเดตกันต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หรืออยากให้ อี วี Girl มาอีกก็คอมเมนต์เลยนะคะ
ขอขอบคุณครับคอมเมนต์เชียร์ได้นะครับอย่าด่าน้องๆผมนะครับผมด่าผมได้แต่อย่าด่าน้องผมนะครับผมเดี๋ยว
อุ้ยน่ารักเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่กล้ามาออกช่องผมไม่ใช่เลยนะครับจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับผม โอเคบ๊ายบาย
พี่ฮาร์ดต้องไปช่องหนูจริงนะ
ได้ได้